เรื่องของสุขภาพคนเราคิดต่างกัน ต่างคนก็ต่างมีเหตุผล การดื่มสุราจุดประสงค์เพื่อความเมา ส่วนการใช้อาหารเสริมจุดประสงค์เพื่อดูแลสุขภาพให้แข็งแรง อาหารเสริม สองพันห้าร้อย บาท ทานได้หนึ่งเดือน ส่วนเหล้านอกอย่างดี ราคา สองพันห้าร้อย บาท แต่ทานได้หนึ่งวัน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใช้เพื่อช่วยภูมิคุ้มกัน ส่วนสุรานั้นมันบั่นทอนสุขภาพและระบบภูมิคุ้มกัน ความชอบเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่ชีวิตทุกคนต้องการภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าคุณจะชอบใช้ชีวิตแบบไหน คุณควรใส่ใจในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ทานเพื่อช่วยภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้ดี นั่นเพราะผลิตภัณฑ์นี้ผลิตจากภูมิคุ้มกัน รักสุขภาพ รักภูมิคุ้มกัน ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์